ผ้ายางรองกันฉี่มีในรายการไหมครับ
มีค่ะ
ผ้ายางรองกันฉี่นี่ก็มีการใช้งานอยู่สามประเภทเลยอันนี้ลูกค้าก็จะปวดหัวแต่ละอย่างหน่อยนะครับผม
อันนี้ใช่ไหม
แบบแรกเรียกว่าแบบใช้งานได้ต่อเนื่องเลยหมายถึงพวกพลาสติกแบบนี้นะครับ
ตรงหน้าด้านไหนด้านนะครับ
มีพลาสติกแบบนี้มีจะเป็นยางพารา นะครับมียางพาราแล้วก็ยางพารามีทั้งแบบแผ่นเรียบแล้วก็แผ่นแบบสุญญากาศแบบนู้นนะแบบเป็นม้วนๆครับพี่ผู้ชายเห็นไหมฮะม้วนๆนู้นหน้านะครับผม ใช้งานได้ต่อเนื่องหมายถึงว่าเวลาโดนฉี่เราสามารถที่จะล้างน้ำแล้วก็เช็ดให้แห้งใช้ต่อได้เลยไม่ต้องเสียเวลาซัก แต่เวลานอนจะต้องมีผ้ามาปูอีกชั้นหนึ่ง นะครับเพราะน้องนอนทับผิวพวกนี้ไม่สบายตัวแน่นอนนะครับจะร้อนนอนไม่สบายเท่าไหร่นะครับผมนี่คือหนึ่งแบบนะ แบบที่สองครับจะเป็นผ้ายางรองกันฉี่รุ่นที่มีส่วนผสมของผ้านะครับ โดยเฉพาะตัวนี้ขายได้เยอะสุดนะครับเป็นผ้าที่น้องสามารถนอนทับได้เลยไม่ต้องหาอะไรมาปูทับแล้วเวลาโดนฉี่ก็ซึมซับอยู่ในนี้ฉี่จะไม่ทะลุลงบนที่นอนเพราะข้างหลังเขาเป็นยางอีกชั้นหนึ่ง ข้อดีคือน้องนอนได้นุ่มนอนสบายครับข้อเสียคือต้องเสียเวลาซักต้องมีสำรอง นี่คือประเภทที่สองส่วนประเภทที่สามครับเป็นแบบใช้แล้วทิ้ง จะมีเจลซึมซับเหมือนแพมเพิร์สนี่เลยฮะอุ้มน้ำไว้เยอะๆค่อยไปทิ้งทีเดียว นะครับสะดวกสบายไม่ต้องมานั่งซักมันแต่อาจจะแลดูเปลืองนิดนึงครับผม สามประเภทนี้ ถ้าถามที่ร้านขายตัวนี้ได้เยอะสุด มีสองขนาดครับไซส์ที่ผมถือนี้เรียกว่า
ยากไหม
ซักเครื่องครับ
เครื่อง
เข้าเครื่องปั่นเลย นะครับ มีสองขนาดไซส์ที่ผมถือนี้เรียกว่าไซส์ใหญ่ขนาดเจ็ดสิบคูณเก้าสิบเซนนะครับเนี่ยราคาห้างสี่ร้อยเก้าสิบผมขายราคาส่งอยู่ที่สองร้อยเก้าสิบห้านะ นะครับแล้วก็ไซส์เล็กครับไซส์เล็ก
อันนี้ไซส์กลางใช่ไหมครับ
ครับนี่คือไซส์เล็กครับผม
ตัวนี้คือเล็ก
สองหนึ่งห้ากับสองเก้าห้าต่างกันแปดสิบบาทครับ ก็เลยทำให้ไซส์ใหญ่ผมขายได้เยอะกว่านะครับผม นี่คือในส่วนของผ้ายางรองกันฉี่นะฮะ
แล้วอันนี้มันคือยังไงนะเมื่อกี้ได้ฟัง
คือพลาสติกธรรมดาทั่วไปจ้ะ ใช้งานได้ต่อเนื่องไม่ต้องเสียเวลาซักแต่ต้องมีผ้ามาปูรองอีกชั้นหนึ่งพลาสติกอาจจะขาดง่ายกว่ายางพาราแค่นั้นเอง นะครับผม
อ๋อมีพลาสติกยางพารา
ใช่ครับผม
อันนี้ก็ลองฉี่แบบไม่เปื้อน
ลองกันฉี่ได้เหมือนกันจ้ะ
ไม่เปื้อนลงไปที่นอน
ใช่
แต่ว่าจะแข็งหน่อย
ใช่ครับผม เวลานอนต้องมีผ้ามาปูทับอะไรประมาณนี้นะครับผม
อืม เอานี่
คือสัมผัสเดียวกันไหมพลาสติกกับยางพารา
ครับ ตัว ตัวที่คุณผู้หญิงจับจะเป็นไซส์เล็กแล้วก็อันนี้จะเป็นไซส์ใหญ่ไซส์เล็กก็คือประมาณเมื่อกี้ที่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 ผมพับให้ดูเมื่อกี้ประมาณครึ่งหนึ่งนะ
อ๋อไซส์เล็กประมาณไหนอ่ะ เอาประมาณที่ทำให้ดูใช่ปะ
ประมาณช่วงก้นนะครับ ใกล้เคียงประมาณนี้
อ๋อแค่นี้เหรอครึ่งครึ่งนี้เหรอ
ใช่ใช่แค่นี้ครับผมนี่คือไซส์เล็ก
อ๋อ
ดูก็ดูกลางใช่ไหม
ครับผม
กลางกลางเหรอคะ
ดูกลาง
ถ้าเป็นไซส์ใหญ่ก็ใกล้เคียงกับผืนนี้นะแต่เล็กกว่าหน่อยนะครับถ้าเป็นรุ่นนี้นะก็ประมาณอย่างนี้ครับถ้าเป็นไซส์ใหญ่ ครับ
เอาเล็กแค่ตรงนี้
เราจะเอา
เอาก็เอาแบบนี้ใช่ไหม
แบบ นอนนุ่มนอนสบายหรือว่าเป็นแบบต้อง
อืมอืม
ครับ
เอาไปสองแบบเลยไหม
อืม
มาลองดู
ตัว ตัวนี้เอาไว้ใช้ตอนกลางคืนก็ได้ตอนน้องใส่แพมเพิร์สนอนจะได้นอนอุ่นๆสบายๆ
อืม
นะครับถ้ากลัวมันเปลืองเยอะนะครับผม
อันนี้เราดูเขาอยู่เราก็มันก็ต้องซักอยู่แล้วแหละแค่ไม่ลงที่นอน
ครับ เวลาซักซักเครื่องได้อบได้แต่แนะนำอย่างเดียวใช้แต่น้ำยาซักผ้าเด็กนะครับไม่ต้องใส่น้ำยาปรับผ้านุ่มนะ
อืม
เพราะว่าน้ำยาปรับผ้านุ่มจะทำให้มันไม่ซับน้ำประสิทธิภาพในการซับน้ำจะลดน้อยลงนะครับผม
อืม ค่ะ
กองนี้คือไซส์ใหญ่ครับผมกองนี้คือไซส์เล็ก
ป๊าป๊าเอาแบบไหน
เอ่อพื้นขาวแต่ทำอยู่สองเฉดเอ่อสองเฉดสีก็คือชมพูกับฟ้า ครับ
อ๋อแบบใหญ่เหรอ
อ่ะโทนใสอีกทีหนึ่งนะครับ นี่คือใหญ่ครับ
อ๋อฮะ แล้วคือครึ่งหนึ่ง
เล็กก็เกินครึ่งมาหน่อยนึงครับ ห้าสิบคูณเจ็ดสิบเซน
อืมถ้าใหญ่มันใหญ่ไป
ครับผมตัวไหนไม่เจอทั้ง เดี๋ยวอยู่โซนด้านนี้ครับผม
อ๋อเล็ก
ตรงนั้นมีแพมเพิร์ส newborn เตรียมไปด้วยไหม
อ๋อแล้วเขา
แล้วแต่
เขาน่าจะตัวเล็กอยู่
ครับผมแพมเพิร์ส newborn เด็กแรกเกิดโอเคครับเดี๋ยวกรรไกรตัดเล็บอยู่ในช่องนี้นะครับผม
มันต้องเอาเผื่อไว้นะ ยังไงก็ต้องฉี่แล้วก็ยังไงก็ต้องนอน
แต่มันก็เอาไป
ที่
จับมันได้อยู่แล้วใช่ไหม
ที่ ที่เราต้องป้องกันเพราะว่า
อันที่สองก็ได้
เอ่อ ที่นอนมันซักยากกว่าอย่างอื่นเราต้องป้องกันไม่ให้ฉี่มันโดนที่นอน <laughs> มันก็เลยจำเป็นจะต้องใช้ผ้ายางรองกันฉี่ครับผม
ใช่ใช่
ก็ใหญ่เลยก็ได้ แต่น้ำก็เลยหกด้วย
เอาสีชมพูไหม
สีฟ้า
ป้าชอบสีฟ้าเหรอ
เผื่อนะเผื่อนะโอเค
อ่าอ่าอ่า
โอเคครับผม ที่ตากผ้าอ้อมเราจำเป็นต้องใช้ไหมครับผมอันนี้แบบเป็นพวงหนีบลงมานะคือ เสื้อผ้าเด็กมันหาไม้แขวนยากนะผมเอานี้เอางานของยี่ห้อมาขายหน่อยงานก็เกรดดีหน่อยอันนี้เรียกว่าแบบยี่สิบตัวหนีบครับวันนี้ผมขายหนึ่งร้อยสี่สิบห้าบาทนะยี่สิบตัวหนีบนะส่วนตัวนี้สามสิบตัวหนีบครับขายหนึ่งร้อยแปดสิบห้าบาท
อ๋อจะกางออกแบบนี้ใช่ไหม
นะครับผม ใช่ครับผม
กางออกเหมือนล่มเลยใช่ไหม
ผ้าอ้อมก็หนีบแต่ปลายมันลงมาเป็นพวงก็ประหยัดพื้นที่ดีครับผมเสื้อผ้าเด็กพวกนี้ ถุงมือถุงเท้าในพวกนี้นะครับผมหนีบหนีบไว้ นะครับ
ป๊าป๊าเอาเอาสีชมพูไหม
ยี่สิบตัวนี้ ยี่สิบตัวหนีบใช่ไหมฮะอันนี้คือตัวเล็กนะยี่สิบตัวหนีบอันนี้คือสามสิบตัวหนีบ
เอาอันไหนก็ได้ค่ะ เอาอันใหญ่เลยไหม
ก็นี่นี่